วิสาหกิจชุมชนศรีไคออแกนิคนะครับแล้วก็ความเป็นมาของกลุ่มก็คือว่าเราเป็นกลุ่มเกษตรกรที่อยู่รอบๆมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับทำหน้าที่เรื่องการขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่นะครับซึ่งสำหรับวันนี้นะครับเราก็มีผลิตภัณฑ์นะครับของกลุ่มมาแสดงนะครับก็ประกอบไปด้วยในส่วนของพืชผักทานใบนะแต่เนื่องจากวันนี้ตลาดเขาปิดไปแล้วนะครับเราขายไปหมดแล้วนะครับจะมีผลไม้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของปัจจัยการผลิต นะครับและอีกอันหนึ่งก็จะมีเรื่องของเทคโนโลยี ซึ่งเราใช้เป็นเรื่องของโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับที่เราจะได้แนะนำกันสำหรับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับตอนนี้ที่เรามีอยู่ก็คือเราใช้จุดจำหน่ายในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับสำหรับที่เราเห็นนะครับข้าวโพดทานสดนะครับอันนี้ก็กิโลกรัมละ45 บาทนะครับถ้าอย่างเงาะนะครับก็กิโลกรัมละ35 บาทนะครับอย่างที่เราเห็นฝั่งนี้นะครับจะเป็นพวกน้ำหมักนะครับซึ่งเป็นปัจจัยการผลิต สำหรับสายเกษตรอินทรีย์นะครับ อย่างพวกน้ำหมักปลานะครับน้ำหมักที่มาจากโปรตีนพวกนี้ก็จะประมาณอยู่ที่ลิตรละนะครับ45 บาทถ้าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนะอย่างตัวนี้นะครับก็ตกที่ขวดละ20 บาทนะครับ ส่วนชีวภัณฑ์นะครับเราก็จะมีพวกซัลเฟอร์อินทรีย์ก็ประมาณ 25% นะครับขวดหนึ่งก็อยู่ที่50 บาทใช้สำหรับควบคุมเรื่องของโรคเชื้อรานะครับ แล้วก็มีสารจับใบนะครับพวกนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพของ ชีวภัณฑ์นะครับขวดละ50 บาทหรือแม้เป็นพวกเรื่องของน้ำหมักนะครับน้ำหมักสมุนไพรที่จะใช้ไล่แมลงนะครับตัวนี้เป็นขวดสาธิตนะครับขวดละ20 บาทสำหรับตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือว่าเรามีธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ในพื้นที่นะครับที่เห็นข้างล่างก็จะเป็นเรื่องของพวกดินปลูกนะเป็นวัสดุปลูกนะครับเดี๋ยวถ้าเราเข้าไปชมในโรงเรือนก็จะพบว่าเราจะมีวัสดุปลูกที่เราไปใช้ในโรงผลิตมะเขือเทศเชอรี่นะครับ เราเรียกว่าดินปลูกนะครับของมดแดงนะครับตามดแดงวันนี้ก็ถ้าเป็นกระสอบเล็กนะครับ5 กิโลกรัมนะครับ25 บาทแล้วก็กระสอบใหญ่นี่อยู่ที่90 บาทต้องการติดต่อนะครับเราก็มีเพจนะครับเป็นศรีไคออแกนิคนะครับสามารถทักทายกันที่เพจตรงนั้นได้นะครับ เลยสักพักเดี๋ยวเราจะพาไปพบกับในส่วนของตัวโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับที่อยู่ทางด้านฟากนู้นครับ
ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์แบบไฮบริด ได้แหล่งความร้อนมาจากพลังงานแสงอาทิตย์และ พลังงานไฟฟ้า ระบบตู้ตัวนี้จะทำการเลือกแหล่งพลังงานเองนะครับถ้าเกิด ตรงนี้จะเป็นเหมือนชุด control เขาจะเป็นตัวจะมีเซ็นเซอร์เอาไว้เพื่อเช็คอุณหภูมิภายในตู้อบของเราถ้าเกิดอุณหภูมิภายในตู้สูงกว่า 45 องศาเขาจะตัด ไฟฟ้าออกฉะนั้นเขาจะใช้แสงแดดอย่างเดียวเพื่อให้ความร้อนในการอบวัสดุที่อยู่ภายในโรงนะครับผม การทำแบบนี้ก็เพื่อว่าเราจะประหยัดพลังงานนะครับผมไม่ได้ใช้ไฟฟ้าแต่ถ้าเกิดตอนไหนฟ้าครึ้มหรือตกเย็นขึ้นมา เมื่อไม่มีแสงแดดไม่มีแหล่งความร้อนจากพระอาทิตย์ ระบบตัวนี้ก็จะตัดเข้าไปสู่โหมดที่ใช้ไฟฟ้าในการควบคุมความร้อนทำให้วัสดุที่อบอยู่ในโรงเรือนนั้น มีความสม่ำเสมอในการอบได้ครับความร้อนอยู่ตลอดเวลาครับผมเราใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการตรวจวัดอุณหภูมิภายในนะครับผมจะสามารถเช็คดูในสมาร์ทโฟนได้ถ้าเกิดอุณหภูมิสูงมากเกินไปหรือต่ำเกินไปความชื้นต่ำเกินไปแจ้งเตือนผ่านไลน์ให้เราทราบและมาดูที่ตู้ได้ทันท่วงทีครับ อย่างตู้อบตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ไว้ติดตามอุณหภูมิเพื่อเก็บอุณหภูมิและความชื้นที่อยู่ในตู้ณขณะนั้นนะครับอย่างตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 53 นะครับผมความชื้นอยู่ที่ 15% นะครับผมเราสามารถมาดูเรื่องความสัมพันธ์ของกราฟได้นะครับผมอย่างเช่น อย่างเราอยากรู้ว่าตรงที่เขาขึ้นพีคๆเนี่ยตอนไหนนะครับผมก็จะสามารถบอกได้เช่นบ่าย 3 โมงนะครับผมอุณหภูมิขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ 66 องศานะครับอย่างต่ำสุดอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ ความชื้นอยู่ที่ 2% นะครับผมเพราะว่ามันร้อนมากความร้อนกับความชื้นจะแปรผกผันกันประมาณนี้เราจะสามารถ ไปวิเคราะห์ได้ว่า ระยะเวลาไหนเราควรจะไปเก็บผลผลิตของเรา อย่างเช่นตอนกลางคืนตกมาเนี่ยครับความชื้นก็จะ ขึ้นค่อนข้างสูง 80% นะครับฉะนั้นตกเย็นมาเนี่ยเราควรจะเริ่มมาเก็บได้ละอย่างตรงนี้ บ่าย 3 โมงเนี่ยความชื้นก็จะเริ่มขึ้นมาใช่ไหมครับผมดูจากกราฟเราจะเห็นเลยว่าความชื้นจะขึ้นมาที่ 39% ละฉะนั้น เวลาที่เราควรมาเก็บก็ควรจะเป็นช่วงนี้แต่ทีนี้เราก็สามารถวิเคราะห์ได้ด้วยว่าวันไหนฝนตกอุณหภูมิกับความชื้นมันก็จะผิดเพี้ยนจากตัวนี้ปกติก็จะเป็นความชื้นจะเป็นลักษณะเช่นนี้กลางวันจะขึ้นสูง ความชื้นจะลงต่ำ ครับและอีกอย่างหนึ่งที่บอกไป เขาจะมี สามารถแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้นะครับอย่างตอนนี้เราตั้งให้แจ้งเตือนได้ว่าเมื่อความชื้นขึ้นสูงเกินเขาจะแจ้งเตือนได้อย่างเช่นความชื้นอยู่ที่ 90% เขาจะแจ้งเตือนเรามาที่ในไลน์ว่าไปเช็คหน่อยนะความชื้นในโรงเรือนมีความผิดปกติหรือไม่ก็ตอนที่มันแห้งมากๆนะครับผม ความชื้นตอนนี้ความชื้นอยู่ที่ 90% เอ้ย 91% นะ ถึงทั้งที่เราตั้งไว้ถ้าเกิดความชื้นเกิน 90% ก็ต้องแจ้งเตือนอะไรประมาณนี้ครับมันจะช่วยให้เราติดตาม ตู้เราได้ว่าตอนนี้ตู้มีความผิดปกติอะไรหรือเปล่าร้อนมากเกินไปชื้นน้อยเกินไปเราจะดูได้ครับ เทคโนโลยีที่มาใช้กับตู้อบก็จะประมาณนี้ครับผมครับ